สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Visit และหญิงมาลิลีค่ะ คลิปนี้หญิงพาคุณมาดูบ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวค่ะ ที่โครงการ Zente Light นะคะ ในเครือแอนต้าแอสเซทค่ะคุณผู้ชม เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นหนึ่งเดียวในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะต่อยอดความสำเร็จจากโครงการก่อนค่ะ นั่นก็คือโครงการเซนเต้ค่ะ ที่ออกแบบบ้านในสไตล์เกียวโต มาถึงโครงการนี้ค่ะ Zente Light ค่ะ ออกแบบบ้านในสไตล์โตเกียวค่ะ เป็น Modern Japanese ค่ะ เป็นบ้านญี่ปุ่นสมัยใหม่ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ เขาจะอยู่บนถนนพระราม 2 ติดถนนใหญ่เลยฝั่งขาออกนะคะ ถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพนะคะ มุ่งหน้าลงใต้ค่ะ ผ่านสะพานแม่น้ำท่าจีนนะคะ ขับรถมาประมาณสัก 5 นาทีค่ะ ผ่านโรงพยาบาลวิภาราม ผ่านปั๊มปตท.มาแป๊บเดียวก็จะเจอกับตัวโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ รอบๆโครงการนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิต ให้คุณได้ใช้ชีวิตง่ายๆเนี่ยมีครบหมดเลยค่ะ ขับรถไปหน่อยเดียวก็จะเจอกับโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาครค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีดูโฮม มีนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร แล้วก็มีตลาดทะเลไทยนะคะ ให้คุณได้ไปเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆ หรือว่าผลไม้ราคาถูกๆได้เลยค่ะ ใครจะไปช้อปปิ้งนะ เซ็นทรัลมหาชัยก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ หรือจะเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะบิ๊กซีโลตัสอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไกลค่ะส่วนเรื่องการเดินทางก็สะดวกสบายเช่นเดียวกันเหมาะมากสำหรับใครที่แบบว่าลงใต้บ่อยๆนะคะ ขับรถไปเชื่อมที่จังหวัดสมุทรสงคราม ไปเพชรบุรีไปประจวบได้เลย หรือจะไปบ้านแพ้วก็ไม่ยากค่ะ ส่วนใครจะเข้าเมืองสมุทรสาครนะคะ ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะ หรือจะเข้ากรุงเทพก็ใช้ถนนพระราม 2 ที่เป็นถนนหลักได้ง่าย ๆเลยค่ะ ในอนาคตนะคะ ถนนพระราม 2 เองก็จะมีทางยกระดับที่จะมีทางลงมาบริเวณด้านหน้าโครงการเลยนะคะ คล้ายๆกับทางด่วนบุรพาวิถีของถนนบางนาตราดนั่นเอง จะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Zente Light ค่ะ บ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวนะคะ ออกแบบในสไตล์ Modern Japanese เป็นสไตล์ญี่ปุ่นสมัยใหม่ค่ะ หนึ่งเดียวในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ คุณผู้ชมที่นี่พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 12 ไร่ค่ะ มีบ้านแฝดและก็ทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ รวม 87 ยูนิตค่ะ ซึ่งมีบ้านให้เลือก 2 แบบค่ะสำหรับทาวน์โฮมเนี่ยชื่อแบบบ้าน Hoshi นะคะ แปลว่าดวงดาวค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินขนาดใหญ่ค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 28 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และทาวน์โฮมที่นี่นะลักษณะก็จะเป็นทาวน์โฮมแฝดค่ะ ที่ดินแปลงใหญ่คุณจะได้ที่ดินข้างๆบ้าน ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์สำหรับกลุ่มครอบครัวรุ่นใหม่ อยู่กันได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนอีกแบบค่ะจะเป็นบ้านแฝดนะคะ ชื่อแบบบ้านว่าโซระนะคะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 35 ตารางวาขึ้นไปค่ะ พื้นที่ใช้สอย 148 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ พื้นที่ดินจะอยู่ที่ 38.5 ตารางวาค่ะการออกแบบบ้านนะคะก็จะเป็นสไตล์ Modern Japanese ค่ะ ตามคอนเซปต์ของโครงการเลยค่ะ นั่นก็คือเรียบง่ายดูมินิมอลค่ะ เน้นการใช้สีขาวรวมถึงมีการตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ โดยการใช้สีเหลืองทองนะคะ มาเพิ่มให้ดูมีความน่าสนใจแล้วก็โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตรงนี้ที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้ 2 คันสบายๆเลยค่ะ และที่นี่นะคะเป็นบ้านแฝดทรงอิสระผนังไม่ติดกันได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ คุณสามารถเดินได้รอบๆบ้านเลยนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีพื้นที่นะ ให้คุณได้ทำสวนเล็กๆได้ค่ะ รวมไปถึงฝั่งทางด้านหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ ก็สามารถทำเป็นสวนหน้าบ้านเชื่อมไปถึงข้างบ้านได้เลยค่ะ นี่อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของพื้นที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณดูนี่ผนังฝั่งทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม คือเขาเพิ่ม texture หรือว่าความน่าสนใจนะคะ โดยการเซาะร่องกำแพง มันทำให้บ้านเนี่ยดูมีมิติแล้วก็น่าสนใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ มี terrace ด้วยนะ ก่อนที่จะเชื่อมเข้าสู่ตัวบ้าน มุมนี้ทำอะไรได้บ้าง เป็นมุมกาแฟเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะเป็นมุมสำหรับถอดรองเท้าใส่รองเท้าก่อนที่จะเข้าตัวบ้านนะคะ เพื่อกรองฝุ่นแล้วก็เข้าบ้านได้เลยและมุมนี้คือมันมีความพิเศษมากๆ เพราะว่ามันเชื่อมกับสวนหน้าบ้านของคุณได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นสวนข้างบ้าน เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านน่าอยู่เพิ่มมากขึ้น เหมือนบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ บรรยากาศในบ้านค่ะ ประตูบ้านเนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ บานใหญ่รับแสงธรรมชาติได้ดีมากๆ โอ้โห บรรยากาศน่าอยู่จริงๆ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ จะรู้สึกถึงความโปร่งสบาย เพราะว่าบ้านเนี่ยเขาออกแบบให้เพดานสูงอยู่ที่ 2.85 เมตรนะคะ ทั้งชั้น 1 และชั้น 2 บ้านหลังนี้นะคะ โครงการตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดีย แต่ถ้าบ้านมาตรฐานที่ส่งมอบเนี่ยจะไม่ได้รวมการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ จะเป็นบ้านเปล่านะคะ คุณจะได้บ้านที่มีโครงสร้างทั้งหลัง พื้นจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 x 60 เซนติเมตรสำหรับชั้น 1 ค่ะ ผนังฉาบเรียบทาสีค่ะ ส่วนไฟค่ะจะเป็นดาวไลท์นะคะอ่ะเรามาดูฟังก์ชันดีกว่า พอคุณเปิดประตูเข้ามามุมเนี้ยค่ะ เป็น living area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนขนาดใหญ่ ย้ำว่าขนาดใหญ่นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันกว้างจริงๆโถงตรงนี้ค่ะคุณสามารถวางโซฟารูปตัว L หรือว่าจะเป็นโซฟาเบดตัวใหญ่ๆได้เลยค่ะวางโต๊ะกลางตรงนี้ได้แล้วระยะห่างจากจอทีวีเนี่ยกว้างมากประมาณ3เมตรกว่าๆคุณสามารถวางทีวีจอใหญ่นะคะ 60-70 นิ้วได้สบายๆเลยและต่อเนื่องมาโซนหลังบ้านนี่ ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ ทำเป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางโต๊ะขนาด6ที่นั่งหรือจะเป็น8ที่นั่งได้สบายๆเลยนะเสริมเก้าอี้เข้าไปค่ะไอเดียแบบนี้ทำเก้าอี้ติดผนังทางด้านหลังซึ่งตรงนี้มีหน้าต่างบานใหญ่ให้รับแสงธรรมชาติได้ดีมากๆอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือนั่งตรงนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือของหญิงค่ะเป็นประตูเชื่อมไปที่ข้างบ้านไปที่สวนข้างๆบ้านของเราค่ะสามารถนั่งทานอาหารไปด้วยแล้วก็เทควิวสวนสีเขียวได้ด้วยโอ้โหน่าอยู่จริงๆค่ะ ต่อเนื่องไปโซนนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของครัวเห็นไหมว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันเชื่อมถึงกันได้หมดเลยนะใช้ชีวิตได้แบบสะดวกสบายค่ะซึ่งครัวอันนี้โครงการก็ตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียนะว่าสามารถกั้นเป็นครัวแยกหรือว่าจะแบ่งสัดส่วนการใช้งานก็ได้ค่ะเชื่อมมาโซนนี้ค่ะ พื้นที่ด้านในเนี่ยคุณสามารถ built in ชุดครัวรูปตัว L เข้ามุมแบบนี้ได้เลยนะคะติดตั้งชั้นวางของชั้นเก็บของต่างๆคือกว้างนะโซนนี้ใช้ครัวได้สะดวกมากแล้วก็เชื่อมไปที่โซนซักล้างหลังบ้านค่ะ ยังไม่หมดค่ะฟังก์ชันที่ชั้น 1 ยังเหลือด้านในนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่บริเวณชั้น 1 ค่ะกว้างนะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยสุขภัณฑ์ให้มาครบเซตเลยค่ะเป็นแบรนด์โมเกนนะคะส่วนก๊อกน้ำเนี่ยจะเป็นของคอตโต้ค่ะ แล้วก็จะมีห้องเก็บของบริเวณใต้บันไดตรงนี้ค่ะเก็บของได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้สะดวกค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันค่ะ บริเวณโถงทางเดินบันไดนะคะก็จะมีช่องแสงแล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ให้รับแสงธรรมชาติได้แล้วก็เปิดระบายอากาศให้ลมถ่ายเทได้ค่ะ ชั้น 2 แล้วค่ะพอขึ้นมานะก็จะเจอกับโถงกว้างๆแบบนี้ที่คุณสามารถใช้ประโยชน์ได้ทำเป็นชั้นสำหรับเก็บของได้นะมุมนี้เข้ามุมได้เลยค่ะซึ่งชั้น 2 เนี่ยจะมีห้องนอน 3 ห้องแล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะเดี๋ยวเราดู Master Bedroom กันก่อนค่ะ พื้นที่กว้างนะกินพื้นที่ทั้งหมดด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะคือคุณสามารถทำฟังก์ชันเหมือนบ้านตัวอย่างนี้ได้นะคะวางเตียงขนาดใหญ่ได้ถึง King Size นี่คือ King Size นะแล้วก็ยังมีพื้นที่รอบๆเตียงวางโต๊ะข้างเตียงได้ 2 จุดนะคะแล้วก็ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีหน้าต่างแล้วก็มีช่องแสงให้ทำให้บรรยากาศด้านในเนี่ยดูสบายตาแล้วก็น่าอยู่ค่ะ ไปดูฟังก์ชันอื่นกันต่อค่ะ คือ Master Bedroom เนี่ยยังมีพื้นที่นะ บริเวณนี้คุณสามารถทำเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะแต่งตัวก็ได้ แล้วก็เชื่อมต่อมาโซนนี้ค่ะ ให้คุณสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าเป็น walk in closet ขนาดแบบพอดีสำหรับการใช้งานนะคะ ตั้งแต่พื้นจรดเพดานเนี่ยทำเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าได้เลย เพราะว่าเพดานเขาให้สูงอยู่ที่ 2.85 เมตรค่ะ และมุมนี้นะคะเชื่อมต่อกับระเบียงทางด้านหน้าบ้านทำให้แบบรับแสงธรรมชาติได้ดีนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวในโซนนี้ได้แสงธรรมชาติดีงามมากๆค่ะ และได้ความเป็นส่วนตัวด้วยสำหรับห้อง Master Bedroom เนี่ยจะเชื่อมต่อห้องน้ำได้เลยนะคะ สามารถเข้าได้ทางนี้เลย และห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบ Double Access ค่ะ สามารถเข้าออกได้ 2 ทางนะคะ ก็คือทาง Master Bedroom กับโถงกลางบ้านที่ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 สามารถมาใช้งานได้สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ ฟังก์ชันในห้องน้ำนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตค่ะ แบรนด์โมเกนนะคะ รวมถึงมีชั้นวางของให้ มีหน้าต่างระบายอากาศให้ค่ะ เป็นบานใหญ่ด้วย รวมถึงมุมอาบน้ำเนี่ย โครงการให้ rain shower แล้วก็ hand shower มาเรียบร้อยเลยค่ะ ยังเหลืออีก 2 ห้องนอนค่ะ ตำแหน่งจะอยู่ทางด้านหลังบ้านทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ห้องนอนที่ 2 กันก่อนค่ะ โอ้โห ไม่เล็กนะคุณผู้ชม คือพื้นที่กว้างเลยแหละ วางเตียงได้ นี่คือ 5 ฟุตนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้คุณทำฟังก์ชันเนี่ย built in ตู้เสื้อผ้า ชั้นเก็บของ หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานมุมนี้ก็ได้ มีหน้าต่างบานใหญ่ให้นะคะ ทำให้ดูน่าอยู่แล้วก็โปร่งสบายค่ะ ข้างๆกันตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ 3 คือ ห้องทุกห้องเนี่ยวางเตียงได้ 5 ฟุตหมดเลยนะ ยกเว้น Master Bedroom ที่วางได้แบบ 6 ฟุต แล้วอยู่ได้สบายๆค่ะ ซึ่งห้องนี้ห้องนอนที่ 3 นะ คือพอวางเตียงไปแล้วก็ยังมีพื้นที่นะคะ ให้คุณได้ทำฟังก์ชัน built-in ตู้เสื้อผ้า หรือเป็นมุมโต๊ะทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้อย่างแบบสบายเลยแหละ มีหน้าต่างบานใหญ่ให้รับแสงรับลมธรรมชาติได้ดีมากๆเลยค่ะ ZenteLight ค่ะ ที่นี่จะเป็นหนึ่งในโครงการจัดสรรที่อยู่ในอาณาจักรของ แอนต้าแอสเซท ค่ะ ซึ่งในนี้นะคะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้คุณได้ใช้ชีวิตครบ ไม่ว่าจะเป็นมินิบิ๊กซีร้านอาหารต่างๆ ค่ะ รวมถึงมีคลับเฮาส์ที่จะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนสาธารณะให้คุณได้มาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้านได้ด้วยค่ะ และแต่ละเฟสแต่ละโครงการนะคะ ก็แยกระบบรักษาความปลอดภัยกันออกไปค่ะสำหรับที่นี่ค่ะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยได้มาตรฐานเลยค่ะ เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ มีกล้องวงจรปิดแล้วก็รปภ.คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับ ZenteLight นะคะ เป็นบ้านเฟสใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นบ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวที่ออกแบบในสไตล์ Modern Japanese นะคะ เหมาะมาก ๆสำหรับใครที่ชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นสมัยใหม่ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเริ่มต้น แล้วก็ครอบครัวขยายที่กำลังวางแผนนะคะ มีลูกหนึ่งคนอยู่กันได้สบาย ๆ ได้ที่นี่เลยค่ะ ฟังก์ชันลงตัวตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัยนะคะ กับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะ เหมาะมากค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านนะคะ บนทำเลจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เดินทางสะดวกสบายเชื่อมต่อเข้าเมือง หรือว่าจะไปโซนกรุงเทพมหานครไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ง่ายค่ะ ยังไงแวะมาดูบ้านตัวอย่างมาดูบรรยากาศสวยๆ ได้ที่โครงการได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตโครงการใหม่ๆ ที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจค่ะ มาติดตามกันต่อว่าคลิปหน้าเราจะพาไปดูโครงการที่ไหนค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจโครงการ ZenteLight นะคะ ก็ติดต่อโครงการได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างค่ะ สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ
春の日、一人ぼっちの夜。